พี่น้อง กินข้าวกันครับ กินก่อนเที่ยงนะครับผม นี่นะครับมื้อนี้ได้นี่ครับข้าว ข้าวสวยร้อนๆครับ ข้าวสวยข้าวเจ้าร้อน ครับ ครับ ไอ้บ่ต้องยุ่งยากครับพี่น้อง อ่าบ่ต้องแบ่งจาน จานแบ่งบ่มีมีแต่จานดี ไอ้เทรวมไปเลยครับ เทรวมไปเลยนี่เจ๊ก็กินเข้าปากรวมกันคือเก่า นี่ครับ ชีวิตอ่ารอพ่อเฮากินหยังมากมายพี่น้อง อ่าคาบใส่ให้เรียบร้อยครับ นี่ครับ กินเท่ากับลงท้องคือเก่า แซ่บ ครับพี่น้องใส่พริกจักหน่อยครับ แซ่บครับ มาครับพี่น้อง เฮ็ดเรียบร้อยกินตัวบาดนี้ เออยำหูหมูครับผม ยำหูหมูแซ่บๆ ซื้อจากโรงอาหาร
เอาเลยครับ
อากาศร้อนมีเสียงดังครับพัดลมจักหน่อย แซ่บครับแซ่บ กินก่อนเที่ยง กินแล้วก็แล้วเที่ยงครับ เที่ยงบ่ได้กินบ่หิว นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยชีวิตเรา